สวัสดีครับ เมื่อวานก็คุยกับทุกท่านนะครับว่าพรบงบประมาณปีนี้ก็ผ่านใช้เวลา 2 ชั่วโมงครึ่งได้ 2.7 ล้านล้านนะครับเขาพิจารณากันแป๊บเดียวครับผ่านเรียบร้อยแล้ว มีผู้อภิปราย2คนก็คือคุณสมชายแสวงการกับ ครูหยุยนะครับคุณวัลลภ ตังคณานุรักษ์ แหมผมเกรงใจจริงๆนะครับอุตส่าห์ลุกขึ้นอภิปรายเหนื่อยแย่เลย เกรงใจครับแต่ว่าทั้งสองคนก็ทำหน้าที่อภิปรายได้อย่างสมบทบาทนะครับทีนี้ ใน 2.7 ล้านล้านเนี่ย สื่อมวลชนเขาก็ไปตามดูก็พบว่า หลายกระทรวงก็มีการปรับลดงบประมาณนะครับถ้าเทียบกับปีก่อนแต่ว่ากระทรวงกลาโหมเนี่ย เพิ่มขึ้น 4,000 กว่าล้านบาท ผมก็เอะใจฮะ เลยตั้งเป็นหัวข้อวันนี้ว่า งบกระทรวงกลาโหม ประมาณ 210,000 กว่าล้านเนี่ย ผ่านมาแบบนี้ มีเรือดำน้ำ อยู่ในงบด้วยหรือเปล่า นี่ถามจริงๆนะครับไม่ใช่รู้แล้วแกล้งถามเพราะว่า ผมยังไม่ได้ไปค้นรายละเอียดของงบประมาณแต่ละกระทรวง แต่ผมเห็นท่าทีของผู้มีอำนาจเนี่ย ดูเหมือนว่าท่านจะ ย้ำอยู่ตลอดนะครับ ว่าจำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องมี ประเทศไทยมันจะต้องทัดเทียมกับเพื่อนบ้านเขาเพื่อนบ้านเขามีกันหมดแล้ว ถ้าเราไม่มีก็กลายเป็นเรื่องเสียหาย ผมละหวั่นใจจริงๆนะครับคือทะเลบ้านเรามันก็เป็นทะเลตื้น ไม่ได้ลึกมากมายจนถึงขนาดเรือดำน้ำจะวิ่งไปวิ่งมาสะดวกได้ กลัวว่าถ้าเกิดว่าเรามีเข้าไปด้วยแล้วเพื่อนบ้านมีกันเข้าไปเนี่ยนะ ดำกันไปดำกันมาของเราไปเกยตื้นอยู่ตรงไหนแล้วก็ แม้คงเป็นข่าวใหญ่ระดับโลกอะครับ ทีนี้มันต้อง ให้ชัดนะฮะเนื่องจากว่า สังคมเนี่ยสนใจกันเยอะ เรื่องนี้ ส่วนตัวผมเนี่ยนะผมชัดๆอะ ว่าผมไม่เห็นด้วย เพราะผมมีความรู้สึกว่า ภายใต้สภาพสังคมปัจจุบันเนี่ยนะครับเราอยู่กับเพื่อนบ้านเนี่ย เราบริหารความสัมพันธ์ได้ มันไม่มีใครคิดจะรบราฆ่าฟันอะไรกัน จนถึงขั้นนองเลือดเป็นสงครามแย่งชิงแผ่นดินกันแบบหลายร้อยหรือเป็นพันปีก่อนนะครับ บ้านเราก็มีอยู่ทีตอนรัฐบาลคุณอภิสิทธิ์นะ แกเอาจนต้องยิงกับเพื่อนบ้าน แต่ผมว่านอกจากตรงนั้นแล้วเนี่ยมันคงไม่มีใครที่จะ เลยเถิดไปจนถึงเกิดสงครามได้ อีกอย่างหนึ่งก็สภาพธรรมชาติก็คือทะเลไทยมันเป็นทะเลตื้นอย่างที่ว่าเนี่ยนะฮะ ผมไม่เห็นด้วย ส่วนถ้าจะมีใครเห็นด้วยก็ ผมก็เคารพความเห็นนะครับ เป็นแต่เพียงว่า ประชาชนต้องมีส่วนร่วม ในการคิดเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า กับสภาพเศรษฐกิจที่เป็นอยู่กับการใช้งบประมาณ หลายๆเรื่องซึ่ง ตัวท่านนายกเองก็บอกว่าเราไม่มีเงิน นะเกษตรกรเขาเดือดร้อนสวนยางสวนปาล์มนาข้าวทั้งหลาย บอกว่าอยากได้งบประมาณของรัฐเนี่ยมา ช่วยกันยกระดับราคาพืชผลการเกษตรเนี่ยนะฮะ ท่านบอกไม่มีเงินนะยางจะขายแพงๆก็ต้องไปขายดาวอังคาร แต่ว่าบทว่าจะซื้อเรือดำน้ำถ้าเกิดมีเงินขึ้นมาเนี่ย เข้าใจยากเหมือนกันนะครับ แล้วเรือดำน้ำเนี่ยซื้อมาแล้วก็เอายางไปขายไม่ได้ด้วยเพราะว่ามันจะดำน้ำกันยังไงไปโผล่ดาวอังคารนะฮะ นี่ผมก็ ห่วงใยนะครับแต่ว่าเรื่องนี้มันปิดลับไม่ได้ครับถึงเวลาหนึ่งเนี่ย ไปเปิดดูรายละเอียดงบประมาณเนี่ย มันก็ต้องเห็นนะครับว่า อะไรเป็นอะไร อยู่ตรงไหนอย่างไร เราพูดถึงเรือดำน้ำแล้วเนี่ยผมมีเรื่องเรือ จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับเย็นวันศุกร์สบายๆผมเห็นข่าวหนังสือพิมพ์วันนี้ลงเขาบอกว่า ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมคุณออมสินชีวพฤกษ์เนี่ย ลงทุนไปตรวจ การให้บริการของเรือโดยสารในคลองแสนแสบด้วยตัวเองเนี่ยชั้นหนึ่งเลยนะฮะ คือประชาชนคนเดินดินธรรมดาเขาใช้บริการเรือแสนแสบกันเนี่ยนานๆทีจะมีระดับเสนาบดีไปสัมผัสบรรยากาศสัมผัสการให้บริการเพื่อที่จะแก้ปัญหาหรือพัฒนาให้มันดีขึ้น ทีนี้ไม่รู้หนังสือพิมพ์ลงผิดหรือลงถูกนะ แต่ก็ลงมาอย่างนี้ครับว่า คุณออมสินให้สัมภาษณ์หลังจากใช้บริการ บอกว่า จังหวะการเข้าเทียบท่าและก็ออกจากท่าของเรือเนี่ยมันเร็วเกินไป จับเวลาได้ประมาณ30วินาทีท่านจับเวลาด้วยนะครับ ไม่ธรรมดา คนจะขึ้นจะลงบางทีต้องวิ่งไล่บางทีต้องกระโดด ดังนั้นท่านบอกว่าไปดูแล้วตรงเนี้ยเป็นปัญหา แล้วท่านก็บอกว่าท่านได้ทำเรื่องเนี่ย เรียนนายกรัฐมนตรีแล้ว เพื่อที่จะได้แก้ปัญหาต่อไป อันเนี้ย ตรงๆฮะคือผมหงเลย หงจริงๆว่าเรื่องเรือคลองแสนแสบ มันจอดเร็วออกเร็วเนี่ยนะครับรายงานนายกเลยนะครับแล้วให้แก้ปัญหา ผม <laughs> ก็เลย ภาวนานะครับอยากให้ท่านนายกท่านกลับมาถึงเร็วๆอ่ะจากประเทศลาวครับเพื่อที่จะได้มาแก้ปัญหานี้แหละไม่งั้นยุ่งนะครับเพราะว่า เขาออกเร็วเกินไป ผมจะ พยายามคิดว่า สื่อมวลชนเขาลงสั้นไปนะ แต่ท่านไปดูเถอะครับผมเอ่ยให้ก็ได้หนังสือพิมพ์ข่าวสดฉบับเมื่อเช้าเนี่ย ก็เขาลงอย่างนี้ <laughs> ผมก็เลย ชักไม่สบายใจฮะ ชักเป็นห่วงท่านนายกขึ้นมาจริงๆอ่ะเพราะว่าท่านพูดหลายหนแล้วว่าเอะอะอะไรท่านก็สั่งหมดอ่ะ ขนาดเรื่องผักตบชวาเนี่ยนะครับ ท่านก็ต้องสั่งอ่ะ เพราะนั้นก็ไม่แน่ว่าเรื่องเรือคลองแสนแสบเนี่ย ท่านจะต้องสั่งอีกหรือเปล่า ผมว่า ท่านรัฐมนตรีเอาอยู่มั้งครับเรื่องนี้ ให้เรือมจอดแช่ลงนานอีกสักหน่อยเนี่ย สั่งหน่วยงานที่เขากำกับดูแลผมว่าน่าจะทำความเข้าใจกันได้ ผมคิดอย่างนั้นนะ แต่ถ้าเรื่องมันใหญ่ขนาดที่จะต้องให้ท่านนายกลงมือก็ใช้มาตรา 44 เลยครับ จัดการเรือคลองแสนแสบ เอาให้เด็ดขาด เอาชนิดที่เรียกว่า ถ้ายังไม่ยอมเพิ่มเวลาจอดแล้วก็ ต้องจอดเรือนิ่งสนิทเลย วิ่งไม่ได้ เราจะเลยเถิดกันไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่าก็ต้องรอดูนะครับ พูดถึงท่านนายกเนี่ยท่านไม่อยู่หลายวันท่านไปจีนแล้วต่อไปลาวเนี่ยก็เหงาเหงาเหมือนกันนะครับคือผมเนี่ยก็เป็นคนติดตามข่าวสารการเมืองอะ แล้วก็ต้องยอมรับว่าชั่วโมงนี้เนี่ยนะครับในบรรดารัฐบาลหรือคสช.หรือเรือแปะทั้งหมดอะ มันไม่มีใครมีสีสันน่าตื่นตาตื่นใจเท่านายกรัฐมนตรีอีกแล้ว อันนี้ท่านไม่อยู่หลายวันอะ ก็คิดถึงครับ ก็คอยตามข่าวท่านก็ปรากฏว่าไปเกิดดราม่า ที่ประเทศลาว จริงๆไม่ได้เป็นดราม่าที่เกิดจากตัวท่านนายกหรอกครับ แต่ว่าพอภาพเนี่ย มันถูกเผยแพร่ออกไปทั่วเนี่ย ก็เป็นประเด็นขึ้นมา คือตอนที่คณะของท่านนายกเดินทางไปถึงลาวเนี่ย เกิดฝนตก พอฝนตกเจ้าหน้าที่ของทางการลาวเขาก็กางร่มแล้วก็มาดูแลบริการถือร่มให้ก็เป็นเรื่องปกติครับเกิดขึ้นได้ แต่ปรากฏว่าหลังจากคณะของท่านนายกเรามาไม่นานเนี่ย ประธานาธิบดีโอบามาเนี่ย ก็มาถึง ภาพก็เห็นท่านโอบามาเนี่ยก็ ถือร่มมาเองว่าอย่างนั้นอะลงจากเครื่องก็ถือร่มเอง เท่านั้นนะครับคุณสุทธิชัยหยุ่นซึ่งท่านก็เป็นคนฉลาดนะครับท่านเป็นคนหัวใสอยู่แล้วล่ะคุณสุทธิชัยเนี่ย แกก็โพสต์เฟซบุ๊กเลยเอารูปเนี้ยโชว์ แล้วบอกว่านี่แหละเพื่อนบ้านเนี่ยรักกันจริง เห็นไหม นายกลุงตู่เนี่ยนะ ลงเครื่องฝนตกเนี่ยทางการลาวเขากางร่มให้แต่ว่าโอบามาเนี่ย ต้องกางร่มเอง ไม่ได้คำอย่างนี้เป๊ะๆนะครับแต่ความหมายอย่างเงี้ย โอ้ผมไปเห็นนี่ผมก็มึนเหมือนกันนะครับว่า เอ๊ะคุณสุทธิชัยไปยังไงมายังไงนะครับ คือความเข้าใจผมมันไม่แปลกทั้งสองภาพนะ คือ นายกไทยเนี่ย มีเจ้าหน้าที่ทางการลาวกางร่มให้ก็ไม่แปลกอะครับ ส่วนประธานาธิบดีอเมริกาเนี่ยกางร่มเองก็ไม่แปลกอีก ผมว่ามันเป็นเทคนิคทางการเมืองอะ คือ เดี๋ยวนี้ผู้นำ ประเทศใหญ่ๆหลายประเทศเนี่ย เขาก็พยายามแสดงออกว่าเขาติดดินเขาธรรมดาง่ายๆอย่างเช่น ประธานาธิบดีโอบามาเคยไปนั่งกินเบียร์ในบางประเทศอย่างเงี้ยนะฮะ เคย มีหลายๆกิจกรรมอะ แล้วไม่ใช่แต่โอบามาคนเดียว ผู้นำอีกหลายๆชาติอย่าง ผู้นำฮอลแลนด์อย่างเงี้ยปั่นจักรยานไปทำงาน นั่นนะครับผมว่ามันเป็นเทคนิคทางการเมืองอะ ซึ่งไม่น่าจะถูกตีความเป็นว่าประเทศไหนรักประเทศไหนมากกว่าผมว่า เรามาถึงจุดนี้กันได้ยังไงผมชักงงๆเหมือนกันนะครับ คือ <laughs> ถ้าเอากันว่าใครกางร่มให้ใครแล้วก็แสดงว่าประเทศนั้น รักเรามากกว่าเนี่ย ผมว่าต่อไปมันไม่ต้องจ้องอะไรกันละครับมันก็ต้องจ้องเรื่องร่ม เรื่องใครมาหิ้วกระเป๋าหิ้วอะไรให้ใคร ซึ่งมันเป็นเรื่องปลีกย่อยครับ นะฮะ ผมว่าเวทีนานาชาติเนี่ยเขาไม่ได้มองกันที่ใครถือร่มให้ใครอ่ะ จริงๆนะครับผมว่าเขามองกันที่ใครมายังไง มาด้วยประชาธิปไตยหรือมาด้วยรัฐประหารผมว่าเขามองกันตรงนี้นะแล้วเราควรคิดตรงนี้ เราไม่ควรไปคิดว่า เอ๊ะเขาจะกางร่มให้หรือเปล่า กางไม่กาง ถ้าไม่กางแสดงว่าไม่รักนะ ผมว่ามัน น่าเอ็นดูเกินไปไหมครับวิธีคิดอย่างนี้ ส่วนท่านนายกที่จีนเนี่ย ก็มีมุมเล็กๆซึ่งก็เป็นสีสันเหมือนกันนะครับคือเรื่องสารัตถะที่ท่านไปพูดคุยที่ท่านไปอธิบายความก็ว่าไปเถอะครับ ผมก็เรียนนะฮะว่าการรัฐประหารนะผมไม่เห็นด้วยอันนี้ชัดเจนตรงไปตรงมาแต่ว่า ในฐานะตัวแทนของประเทศไทยเนี่ย ท่านไปทำอะไรท่านต้องได้รับเกียรติ นะฮะจาก ประเทศเจ้าภาพที่เชิญไป อันนี้ก็สำคัญนะครับคือถ้าไม่ให้เกียรติก็ไม่ควรเชิญ แต่ถ้าเชิญไปแล้วเจ้าภาพเขาก็ทำของเขาอย่างถูกต้องอะครับมันไม่มีประเทศไหนเขาพลาดเรื่องพวกนี้หรอก อันนี้ ที่จีนเนี่ยนะฮะมันก็มีภาพวันแรกๆมันรู้สึกวันแรกเลยล่ะที่ไปถึงแล้วท่านสีจิ้นผิงนะครับผู้นำจีนท่านก็ยืนอยู่กลางห้องใหญ่ห้องโถงใหญ่เลย แล้วก็จะมีผู้นำประเทศที่เป็นแขกเนี่ยนะครับเดินมาทีละท่านทีละท่านเพื่อสัมผัสมือ ทักทายกัน 2-3 คำแล้วครับเป็นภาพเป็นพิธีการเสร็จแล้วก็ แขกก็จะเดินตัดทางขวามือของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ ลับหายไปจากคันลองสายตา ท่านต่อไปก็มาใหม่ก็เรียงกันอย่างนี้นะฮะ ผมก็ดูภาพข่าวแต่ละคนมาก็จับมือแล้วก็เดินไปจับมือแล้วก็เดินไปทางมุมขวาก็ปกติ พอถึงตาท่านนายกของเราเนี่ยนะฮะท่านก็เดินเข้ามาแล้วก็จับมือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับทักทายพยักหน้ายิ้มกันพองาม แต่จังหวะที่จะลับจากคันลองสายตาไปเนี่ยนะฮะนายกของเราหลอกเล็กน้อยนะครับมีการดึงหลอกบางจังหวะคือท่านจะเลี้ยวกลับทางเดิม ตรงนี้ครับ ทำเอาเจ้าหน้าที่จีนหลงทางเลยนะครับ ถือว่าลีลาไม่ธรรมดา นักฟุตบอลทีมชาติไทยเนี่ยผมว่าศึกษาได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยนะลีกจีนเนี่ยก็เอานักเตะดังๆของยุโรปเนี่ยไปเล่นกันซะเยอะ ใช้เงินทองกันมหาศาลนะครับแต่ว่านายกเราเนี่ยไปจังหวะนั้นนี่หลอกนิดเดียวเนี่ย หลงเลยครับแล้วก็ค่อยกลับเข้ามาสู่ทางเดิมได้นี่รับรองว่าไม่ธรรมดา ผมก็ตามข่าวครับแล้วก็ เห็นก็พูดถึงบ้างนะครับส่วนอย่างที่บอกเนื้อหาสาระสารัตถะท่านไปเจรจาว่าความกันมายังไงก็ตามเอาจากข่าวสารก็แล้วกัน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่อยากจะสนทนาหน่อยก็คือว่า มันมีรายงานข่าว จากสำนักข่าวในประเทศมาเลเซียไงครับเบนานิวส์นะฮะบอกว่า แกนนำคนหนึ่งของ BRN เขาไม่ได้เปิดเผยชื่อนะใช้คำว่าแหล่งข่าวที่เป็นแกนนำ BRN ซึ่ง มันก็แล้วแต่วิจารณญาณนะครับว่าเราจะให้น้ำหนักขนาดไหนเพราะว่ามันเป็นแหล่งข่าวอะไม่ได้ออกมาเป็นแถลงการอะไรทั้งสิ้นนะฮะ แต่เขาบอกว่า BRN เป็นคนลงมือ ในเหตุการณ์ระเบิด7จังหวัดภาคใต้ ทีนี้พอเป็นอย่างนี้เนี่ยนะครับ ข่าวเข้ามาในประเทศไทยฝ่ายความมั่นคงของไทยสวนทันทีบอกว่าไม่เชื่อไม่ใช่ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ผมก็ ฟังทั้งสองข้างนะครับแต่ว่าในฐานะประชาชนบอกตรงๆไม่รู้ว่าผม จะเชื่อใครอ่ะ เพราะว่า ตอนระเบิดตูมขึ้นมาเนี่ยนะครับเช้าวันนั้นเนี่ย โทรทัศน์ช่องหนึ่งเนี่ยนะฮะผลุนผลัน สัมภาษณ์คุณสุเทพเทือกสุบรรณสดออกอากาศทันที ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่า เกิดเหตุขนาดนั้นเนี่ยนะฮะถ้าจะถามเนี่ยก็ต้องถามไล่มาตั้งแต่นายกรัฐมนตรีรองนายกหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงซึ่งแน่นอนอะระดับนายกรองนายกเขาไม่พูดทันทีหรอกเขาต้องรอดูเหตุการณ์รอดูข้อมูลข่าวสารรอบด้านก่อนเขาถึงพูด แต่อย่างน้อยก็ต้องเป็นระดับคนรับผิดชอบในส่วนราชการนะ นี่ถามลุงกำนันนะครับ และลุงกำนันแกก็พูดใส่ตั้งแต่เช้าเลยว่าเป็นเรื่องการเมืองเป็นเรื่องของฝ่ายตรงข้ามในการลงประชามติ สังคมสับสนโกลาหลกันอยู่หลายวันนะครับ คนเห็นต่างกันโจมตีฟาดฟันกันไปมาในโลกออนไลน์ สุดท้ายจนถึงวันนี้เนี่ยนะครับมีการจับกุมบางคนมีออกหมายจับแล้วหลายคนทั้งหมดเป็นคนที่มีภูมิลำเนาใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้และหลายคนเนี่ย มีประวัติก่อเหตุในพื้นที่ จะมีมูลเหตุจูงใจมีเหตุผลอย่างไรที่ก่อการเนี่ยผมไม่รู้นะ แต่ตัวคนตัวละครเนี่ยมาจากตรงนั้นทั้งนั้น ทีนี้พอทางมาเลเซียเขาเสนอข่าวมาแบบนี้เนี่ยนะครับ ก็ปรากฏว่าทางการไทยเนี่ยสวนทันทีเลยว่าไม่ใช่ แต่ตอนที่คุณสุเทพพูดเนี่ย โยนมาใส่ฝ่ายการเมืองเนี่ย เอ๊ะไม่ยักจะเถียงฮะ ผมก็เลยชัก ไม่แน่ใจว่าควรให้น้ำหนักกับทางไหน ทางรายงานข่าวจากมาเลเซียหรือท่าทีของเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยผมว่าอันนี้ ละเอียดอ่อนนะครับ คือในสถานการณ์ที่มันเปราะบางโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงเนี่ย ผมว่ากลไกรัฐเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องรักษาความน่าเชื่อถือเอาไว้ให้ได้ เพราะถ้ากลไกรัฐรักษาความน่าเชื่อถือเอาไว้ไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้สังคมเนี่ยขาดความเชื่อมั่น ก็ฝากบรรดาผู้รับผิดชอบเนี่ยนะครับพิจารณาเรื่องนี้ด้วยก็แล้วกัน ไม่งั้นไปกันใหญ่แล้วครับ แล้วคนที่พูดเนี่ยพูดแล้วก็แล้วไปนะครับสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยออกมายัดใส่ยัดใส่แล้วก็สะบัดตูดหนี ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น เอากันอย่างนี้เลยครับ สุดท้ายวันนี้นะครับผม อ่านหนังสือพิมพ์เมื่อเช้าอีกแหละ หลายฉบับเขาก็ ลงข่าวนะครับนางเอกดังระดับท็อปคนหนึ่งของเมืองไทย ชื่อคุณแอนทองประสมเนี่ย ประกาศจะ เข้าพิธีวิวาห์ปลายปีหน้าคือปลายปี 60 นั่นก็ว่าไปแล้วครับเป็นเรื่องส่วนตัวของ บ่าวสาวก็สุดแท้แต่ก็ขอให้มีความสุขก็แล้วกัน แต่ว่า มันบังเอิญว่าไอ้กรอบเวลาที่สื่อลงเนี่ยนะฮะมันเป็นกรอบเวลาเดียวกับโรดแมพเลือกตั้งของรัฐบาลไง เนี่ย ผมมาสะดุดใจตรงเนี้ย คือรัฐบาลเนี่ยก็ประกาศมาตลอดนะฮะล่าสุดท่านนายกไปจีนไปลาวเนี่ยท่านก็ไปย้ำทุกที่ ว่าโรดแมพก็คือเลือกตั้งปลายปี 60 วันนี้ ดาราก็ประกาศว่าโรดแมพจะแต่งงานปี 60 แปลกนะครับ ผมเห็นสองข่าวนี้แล้วเนี่ย ก็ไม่รู้สิครับ ผมเนี่ยเชื่อโรดแมพดารามากกว่า คือผมเนี่ยมั่นใจว่า คู่รักที่เขาตกลงกันได้เข้าใจกันดี เขาก็คงแต่งงานแหละครับมันไม่มีอะไรซับซ้อนเนี่ยฮะ60ก็60นะครับ แต่ว่าเรื่องเลือกตั้งเนี่ย ยังน่าคิดอยู่นะครับ ว่าจะ60ไอ้อย่างที่ว่าหรือเปล่า อย่าหาว่าผมอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าให้เดิมพันว่าโรดแมปไหนเนี่ยจะเป็นจริงได้มากกว่านะ ผมจะแทงข้างรถแบบดารานะครับเนี่ย ท่านผู้มีอำนาจท่านอย่ามาโกรธมาอะไรผมนะฮะ ที่พูดเนี่ยก็อยากให้ท่านทำตามรถแบบนี้แหละ แต่ในใจมันเสียวเสียวยังไงก็ไม่รู้ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ติดตามและก็ทักทายกันมานะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่คราวหน้าครับสวัสดีครับ